เรื่องนึงค่ะขอเรื่องชาลอตพี่ณวัฒน์
<laughs> โอ้
อันนี้คือยังไงคะน้องแบบเห็นบอกว่าไม่ค่อยเชื่อฟัง ไม่ค่อยอ่านไลน์
ก็ คือช่วงนี้ชาลอตแอบดื้อนิดนึง
ค่ะ
นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้สึกแปลกๆอย่างเช่นเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วมีการส่งข้อมูลผ่านไลน์ส่วนตัวไปให้ชาลอตน้องก็ไม่ได้อ่านประมาณ3 วัน 4 วันจนผมประชุมบริษัทผมก็เลยบอกหัวหน้า AR ว่าไปดูศิลปินของเธอที่ทำไมไม่ตอบCEO ไม่ตอบ President เลยเป็นเกิดอะไรขึ้นมาเพราะว่าวันนั้นสั่งงานไปอยากให้ทำวันนั้นด้วย เพราะวันนั้นมีงาน Charity นะฮะที่จะมอบให้กับทหาร เราก็เลยอยากให้ชาลอตเป็นส่วนหนึ่ง ก็คือจะเอาอะไรไหมจะร่วมบริจาคไหมหรือจะขายของเอามาบริจาคอะไรเงี้ยแต่น้องไม่ได้อ่านแล้วหลังจากนั้นผ่านไปอีก 2-3 วันก็ยังไม่อ่านก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมน้องไม่ค่อยเป็นแบบนี้มาก่อน
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานวันเกิดผมใช่ไหมวันที่10เมื่อ2 วัน
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ ศิลปินทุกคนอ่ะเขาจะทำบนโซเชียลแล้วทำบนส่วนตัวโซเชียลก็คือมี story บ้างมีอินสตาแกรมบ้างมาบางคนก็มี Facebook แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะเป็นศิลปินที่อยู่ในแบบในบ้านอ่ะนะฮะเป็นลูกหม้อเขาก็จะแบบส่งไลน์ส่วนตัวกันหมด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชาลอตหลินกชเบลเชอเอฟทุกคนเขาส่งหมดอ่ะยกเว้นชาลอตคนเดียวจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ส่งอะไรเลย ตั้งแต่วันนั้นมาก็ยังไม่ส่งอะไรเลยผมก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยมีความรู้สึกว่า ดูแปลกๆสาเหตุที่ผมพูดไม่ได้หมายความว่า เอ๊ะเดี๋ยวบางคนถามแล้วทำไมไม่ไปพูดลับหลังล่ะไม่ไปพูดกันเอง
ค่ะ
ก็ แฟนคลับชอบมาเม้น ขณะที่ผมทำงานอยู่บนโซเชียลทำไมไม่หางานให้ชาลอตทำไมไม่หางานเดี่ยวทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้งั้น ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะผมยังติดต่อน้องไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้ ส่งไลน์มาอวยพรวันเกิด ก็ทุกคนก็จะแบบ ทั้งโซเชียลแล้วส่วนมากจะส่งไลน์โดยเฉพาะ ทุกคนอ่ะอย่างเช่นกชเบลหลิน อะไรอย่างเงี้ยอิงฟ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งไลน์มาอวยพรวันเกิด <coughs> ส่วนตัว บอสณวัฒน์ แล้วก็ส่วนอย่างอื่นก็จะไปทำทางโซเชียลเข้าไป บางคนก็ทำทั้ง อินสตาแกรมทั้ง Facebook แต่ว่า มันจะต้องมาทางไลน์ก่อน ไม่ได้แบบอยากให้ใครอวยพรนะ แต่ว่าเป็นการสอนศิลปินให้รู้จัก วินัย <coughs> ส่งทุกคนแหละไม่ต้องมาถามมีคนเดียวที่ไม่ส่งคือชาลอต จนถึงวันนี้ก็ไม่ส่ง นางตลก นางไม่ส่งแม้กระทั่งข้อความสักตัวหนึ่ง มาอวยพรวันเกิด บอสณวัฒน์ แต่นางไปวันเกิด ศิลปินต่างค่ายได้ ทั้งที่พี่แวน โดยที่ไม่ได้แจ้ง คนรับงานไม่ได้แจ้ง AR ไม่ได้แจ้งครูอู ผมพูดถึงไลน์ผมพูดถึงไลน์ ผมพูดถึงไลน์ เด็กในสังกัดก็ส่งไลน์ส่วนตัวหมดทุกคนน่ะ ยุ่งหรือเปล่าไม่ยุ่งเห็นไปงานวันเกิดฟรีนน่ะ แล้วก็ไม่ได้แจ้งใครในสังกัดด้วย แล้วขออนุญาตคนในสังกัดแล้วคนในสังกัดก็บอกว่าไม่ควรไปเพราะว่าน้องเขามีคู่จิ้นอยู่ แล้วก็แจ้งเป็นทางการแล้วก็รับรู้แต่ก็ไป ดูแปลกๆ ดูประหลาดไงไม่รู้ช่วงนี้ ทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อน <coughs> เวลาให้ไลฟ์ขายของก็เงื่อนไขเยอะเยอะ เราจะให้หางานเดี่ยวให้จะหายังไง ถ้าหมดสัญญาเป็นเรื่องของบริษัทครับ <coughs> แล้วแต่บริษัทเลย <coughs> แล้วแต่บริษัทเลย แล้วแต่บริษัทเลย ไปปรากฏตัวที่นู่นที่นี่โดยไม่แจ้งบริษัท แล้วแจ้งบริษัทก็บอกแล้วว่างานนี้ไม่ต้องไปงานนี้ไม่ได้ไปก็ยังแอบไปดิ ทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อน <coughs> คือใคร ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวผมขอขึ้นรถก่อนได้ไหมทุกคน <coughs> สวัสดีโอนแล้วพี่เอ็มน่ารัก ผมชอบคนสม่ำเสมออ่ะ <coughs> แล้วผมไม่ชอบคนที่ไม่ตอบไลน์ผมอ่ะ บูมทูดู ผมไม่ชอบคนที่ไม่ตอบไลน์ผมคือถ้าเป็นคนอื่นจะไม่ตอบก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเด็กในสังกัดไม่ตอบเนี่ยไม่ได้เลย บางทีมันสื่อสารเรื่องงานไงแล้วมันผ่านไปแล้วอะ บอกเรื่องงานวันพรุ่งนี้4 วันยังไม่อ่านอย่างเงี้ยมันจะไม่รู้เรื่องไง ฟองเพชรบุรีสวย ตัวจริงสวย ไปเร็วๆ อบรม AR ก่อนค่ะไม่ฮะ AR ผมดีทุกคนครับ <coughs> อบรมผม AR ผมดีทุกคนครับ วางใจได้ ทุกคนอย่าปั่น ไม่ปั่นเรื่องจริงเรื่องจริง เรื่องจริงไม่ได้ปั่นผมพูดเรื่องจริงผมพูดเรื่องจริง ขอบคุณนะครับ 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 ครับ อร่อยมากมะม่วงวิขอบคุณครับ เสรั่ม58 บาทครับรีบไปกดเร็ว อาจจะลงแล้วจะลงแล้ว ผมเป็นคนบอกเองไม่ได้มีใครปั่นนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนิสัยมันเป็นอย่างนี้จริงๆตอนนี้ <coughs> ไม่ค่อยเชื่อฟังบริษัท ไม่ยอมอ่านไลน์ผม ไปไหนไปปรากฏตัวสาธารณะโดยไม่ได้รับการยินยอม วันเกิดผมไม่มีไลน์มา อวยพรใดๆทั้งสิ้น แต่ไปวันเกิดฟรีน โดยที่บริษัทบอกแล้วว่าไม่ต้องไปเพราะยังไงฟรีนเบคเขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่ไม่ควรจะไปยุ่งกับเขา เพราะเดี๋ยวถูกแฟนคลับทางเขาไม่พอใจทางเราก็รับไม่ไหวเหมือนกัน ทำไมไปไม่ได้ต้องไปถามผู้รับงาน <coughs> ไปอะไปได้ แต่ต้องบอกกันก่อนไง ทุกคนรีบไปกดตะกร้าเร็วๆ ประเด็นไม่ได้ว่าไปกับใครประเด็นคือ ทำงานไม่มีระบบจะไปไหนมันก็ต้องรับการอนุญาตหมดจะไปกับใครก็อีกเรื่องหนึ่ง <coughs> ไปสาธารณะยังไงก็ต้องมีการบอกกล่าว ไม่ต้องมาพูดแทนน้อง ถ้ายังขืนสปอยกันแบบนี้ ความสามารถไม่มีระเบียบไม่มีมันจะไปไหนเสีย แล้วผมจะขายงานได้ยังไง ผมขายงานไม่ได้หรอก เพราะผมจะปรึกษาเรื่องงานก็ไม่ตอบไลน์ จะขายพรีเซนเตอร์ให้ไลน์หนึ่งก็ไม่ตอบ แต่ก็ยังขายไปให้ไลน์หนึ่งนะเนี่ย Final MUT มีฮอเล็กไหม ยังไม่แน่ใจเลยครับ เอาฮอใหญ่ให้เต็มก่อนไหม <coughs> มาแล้วกลับมาคุย Universe ต่อมา บอสได้รับความอวยพรจากน้องไหมทางไลน์นะไม่ได้รับ <coughs> ปกติศิลปินจะไลน์มาส่วนตัวทุกคน <coughs> คนเราต้องไม่ลืมในสิ่งที่เราเกิดและต้องไม่ลืมในสิ่งที่เราควรทำ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปแค่ไหนก็ตาม และที่สำคัญต้องพัฒนาความสามารถตัวเองก่อนที่จะร้องขอทุกอย่าง และต้องทำให้ตัวเองนั้น มีความสามารถและ ไม่ลืมทุกอย่างมันจะไปได้ไกล ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็ว 1,600 คนดู 1,700 คนดู เร็ว Universe ใครมงงี้ดีกว่า มา Universe ใครมง ว้าว <coughs> แพรววีนาวีนาวีนา Universe ใครมงดีกว่า แล้วมีคนรอเกิดอีกเยอะ มีคนรอเกิดอีกเยอะ ดูกดชเบลดีกว่าวันนี้ก็ได้รางวัล <coughs> แล้วก็ลุ้นกดชเบลแหละ วีนาครบ ครบอะไรฮะ วีนาครบวีนาครบวีนาครบเอมเหรอ วีนาครบแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ไม่มีวีนาครบวีนาครบครบไข่ ตอบให้จบจบ วีนาครบอะไร พิมพ์แต่วีนาครบวีนาครบวีนาครบมาบอกอะไร อยากจะบอกว่าวีนาครบไข่พูดมา อุ้ย ฟ้าผ่า ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็วๆใครกดตะกร้าตอนนี้ขอให้มง แฟนคลับใครกดต่อขอให้มง ใครกลับตอนนี้ขอให้รวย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  เอามืดตื้อเลยทุกคน โรงแรมไฟดับไม่ใช่ไฟดับหรอกแบบฝนตกหนัก ทุกคนเร็วๆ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  5 4 3 2 1ไปกดเร็ววีนาครบเอมค่ะอ๋อโอเคเข้าใจแล้วแหม่ เอาเร็วหนึ่งออเดอร์สุดท้ายผมลงแล้วนะ1 2 3ไปไหนต่อครับเนี่ย คุณพี่ครับ ไปเที่ยวไหนต่อครับ เย็นนี้ป่ะ อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมไปดูน้องซ้อมก่อน โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้บอส สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ในใจคือนึกเสมอว่าทุกวันเจอบอสเนี่ยมีค่า
ขอบคุณครับ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งในใจก็คือขอให้บอสเป็นนายกของประเทศไทย
อยากให้บอสเป็นนายก รัฐมนตรีหรือนะ
ขอบคุณบอสมาก
ขอบคุณนะครับถ้าเป็นเดสตินีสักวันคงได้เป็น
Yeah, it's your destiny.
<laughs> ตอนนี้ขอทำหน้าที่ตัวเองไปอีกสักหลายปีหน่อยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไปดูสระแก้วครับ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับกำลังใจ สวัสดี
You are my power.
Oh, thank you so much.
You are my power.
<laughs> เป็นผู้ใหญ่ที่แบบโอ้ จะให้เป็นนายกรัฐมนตรีทุกคน ไปแล้วนะทุกคน เช็คด้วยครับ เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาก เขาเป็นคนไทยที่อยู่อเมริกันด้วยแล้วก็อยู่ประเทศไทยด้วย ทุกคนเร็วๆๆไปกดไปชำระ <coughs> จะลงแล้วนะ <coughs> อุ้ย ไปเร็วๆออเดอร์สุดท้าย <coughs> ทุกคน มา ชุดว่ายน้ำพรุ่งนี้ครับ เร็ว โรจเบลก็หนังใกล้ปิดกล้องแล้ว ตั้งใจมาก แล้วก็มีโปรเจกต์ลับหนังกับอิงฟ้าอีกเรื่องหนึ่ง <coughs> ที่ยังไม่ได้เปิด อันนี้ผมก็ตั้งใจมาก แล้วก็ แล้วก็ มี เร็วเร็วเร็ว ไปเตรียมไม้เรียวดีๆสระแก้วเลยครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู นี่แหละจะไปดูภาษาแก้วทุกคนขอหนึ่งออเดอร์เร็วแพลวสตูแพลวสนุกสุด ใช่ใช่แพลวสนุกครับ ล่าเริง แล้วก็ดูไม่เครียดดูไม่เครียด ดูไม่เครียด ไปแล้วนะทุกคนถ้าไม่กดผมก็ไปแล้ว สั่งแล้วนะคะ ที่นั่งไม่เป็นสแตนสิคะ ขอบคุณครับมีปากกาไหมคะรูมชาร์จเนาะ6ห้องสวีทใหญ่สุดห้องอะไรนะ ใช่ โอ้ยขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยโทษนะคะ ไปแล้วทุกคนเราจะออกเดินทางไปดูสระแก้วกัน <coughs> เร็วดูสิ โอ้ยไม่มีใครชำระเลยออเดอร์สุดท้ายอ่ะน้อยอ่ะขอออเดอร์เดียวเอง เอาไม่ให้ก็ไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่ว่ากัน เรามันคนไม่สำคัญก็งี้แหละ